สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิปสอนเล่นเนาะวันนี้จะเป็นคิวของเผ่า Elemental เนาะหรือว่าเผ่าวิญญาณธาตุนะครับ มาดูกันว่ามี comp อะไรน่าสนใจบ้าง comp แรกเลยก็จะเป็น comp ล็อกล็อกเนาะ ถ้าพูดว่า comp แรกแสดงว่ามี comp ที่2นะครับ เท่ากับว่าคลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะ comp ล็อกล็อกนี่ก็หลักๆ เราจะใช้ล็อกล็อกในการสเกลแล้วเราก็จะใช้Elemental ในการสแปมใช่ไหม spam Elemental ไปรัวๆ ตัว key ของ comp นี้ก็คือล็อกล็อกกับ Recycling 2 ตัว ส่วนตัวเปิดทางเนี่ย ก็จะเป็นพวกนี้ได้หมดเลย ไม่ว่าเราจะเจอเป็นแบรนด์ จะเจอเป็น Tavern Tempest ใช่ไหม Dragonic Death Scale Merc อง Merc Eye Lilac อะไรเงี้ย คือพวกที่ช่วยในการปั๊ม Elemental ให้เราได้ ส่วน Elite เราจะเอาไว้ใช้ในการหาล็อกล็อก ต้นเกมวิธีเล่นก็ไม่ได้ fix นะครับ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างเหมือนเดิมเนาะ ต้นเกมเราจะเริ่มจากบอร์ดอะไรก็ได้ที่มันแข็งที่สุด แต่ว่าอันนี้เป็นเผ่า Elemental ก็ยกตัวอย่าง combo ของเผ่า Elemental ให้แล้วกัน แต่ถ้ามี combo ที่ดีกว่าก็ใช้ไปก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับ จนกระทั่งพอไปกลางเกมเนี่ย เราก็จะเริ่มหาตัว Recycling ถ้าเกิดว่าเราเล่น comp Elemental มาอย่างเงี้ย เรามี Party Elemental ใช่ไหม เรามี Recycling เงี้ย มันก็สามารถช่วยสเกลได้ ช่วงกลางเกมเราก็จะแบบบอร์ดแข็ง อ่ะไม่แพ้ไม่เสียเลือดอะไรประมาณนี้ พอไปได้ Elite ปุ๊บเราขึ้น tier 5เรา roll หาล็อกล็อก พอเริ่มได้ล็อกล็อกปุ๊บเราก็เริ่ม scale นะครับ late game ก็จะหน้าตาประมาณนี้ วิธีการ scale ของ comp เนี้ยก็คือเราต้องการล็อกล็อก ถ้าเกิด เป็นไปได้นะล็อกล็อกสองตัวที่เราได้มาเนี่ย เราลงมันคนละ turn จะดีมาก แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็น มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เออแต่ก็ คือถ้าเราลงมันคนละ turn อะ ตัวนี้บวกเลือดตัวนี้บวก Attack มันก็จะไปเพาะสเกลไปพร้อมกัน แต่ถ้าเราลง turn เดียวกันอะมันจะบวกแต่ Attack บวก4แล้ว turn ต่อไปก็จะบวกเลือดบวก4อะไรเงี้ยครับ แล้วถ้าจังหวะในการลง minion ของเรามันไม่สม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่น turn แรกที่บวก Attack เราหา Elemental ได้ยับเลยได้ 7-8 ตัว เราก็จะมี Attack แบบ 32 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้ว turn ต่อไปเราหา Elemental ได้แค่ 3-4 ตัวเงี้ย เราก็จะได้เลือดมาแค่ประมาณ 16 อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นบวก Attack 2 ตัวนี้เป็นบวกเลือด2เงี้ย สลับกันไปสลับกันมาทุก turn อะ turn ที่เราได้ 8 เนี่ย มันก็จะไปคู่กันเลือด 16 Attack 16 อะไรเงี้ย มันจะโตไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ผมชอบแบบอยู่กันคนละ turn มากกว่า นะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แล้วก็สิ่งที่ควรรู้ก็คือถ้าเรา Golden Lock Lock เนี่ย แล้วเราลงเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวบวก Attack ทันที เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเลือดแล้วเราเจอล็อกล็อกเนี่ย เราอาจจะ scale Elemental ที่เรามีให้ครบก่อนเล่น Elemental ทุกตัวไปก่อน เสร็จแล้วเราเข้า Golden Lock Lock หลังสุด เพราะว่าพอเรา Golden Lock Lock เสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ Attack แทนที่มันจะได้เลือดนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังเพราะว่าบางทีแบบเรา scale Attack มา turn ที่แล้ว แล้ว turn นี้เรากำลังจะสเกลเลือดแล้วเราไปเจอ Golden เรา Golden มาเอา turn นี้กลายเป็นได้ Attack อีกอะไรเงี้ย เลือดอาจจะไม่พอ แล้วก็อาจจะแบบตายได้ อาจจะเป็นจุดพลิกเกมสำคัญที่ทำให้เราแพ้อะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็รู้ไว้ก็ดีนะครับ ส่วนเทคนิคที่จะเอามาฝากก็คือว่าถ้าเราเล่น comp เนี้ยนะ เราต้องหา Tavern Tempest Golden ถ้าเกิดว่าเราได้ Tavern Tempest Golden แล้วเรามี Band ใช่ไหม ทุกการ proc ของไอเนี้ยมันจะได้ 4 Elemental พอเราได้ 4 Elemental ปุ๊บ ใช้คู่กับไอ้นี่เท่ากับเรา roll ฟรี 4 ที ถ้าเป็น Golden เรา roll ฟรี 8 ที แล้วเราได้ทอง 4 ทองจากการขาย Elemental ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ Dragonic Death Scale อย่างเงี้ย เก็บไว้ใช้คู่กับ Golden Tempest แล้วก็ Band เงี้ย จะทำให้เราแบบ Infinite เลย เราจะสเกลแบบเท่าไหร่ก็ได้ต่อ turn แล้วก็พอเราไปเจอการ์ดTavern Spell ที่มัน proc ไอ้ Battle Cry อ่ะ เราก็สามารถเอามากดใส่ตัวนี้ได้ เราซื้อมา 3 เราได้ 4 ใช่ไหม เรา roll ฟรี 4 เราขายคืนได้ 4 ทอง เท่ากับว่าเรา roll ฟรี 4 ครั้ง แล้วเราก็ได้ทองคืนมาอีก1 turn 1ทองเงี้ย มันทำให้เราสามารถไปหา Elemental ตัวอื่น เอามาลงได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ควรจะรู้ไว้เนาะ เพราะว่าถ้าทำได้ combo นี้จะเป็น combo ที่เล่นมันมาก แล้วก็แบบว่าเงินไม่หมดอ่ะ เออเวลาเท่าไหร่ก็ไม่พออะไรประมาณนี้ ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นผู้เล่นใหม่ทำกันก็คือว่า เวลาเราสเกลไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ แล้วเราไปเจอตัวที่มันดีกว่า อย่างสมมุติเราไปเจอตีกระจาย เราไปเจอ Twin Fury เราไปเจอ Divine Shield เราไปเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันดีกว่าไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่าไอ้นี่มันไม่ได้มี Divine Shield มันไม่ตีกระจายมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คนก็จะขายไอ้ตัวนี้แล้วไปแลกกับตัวนั้น อาจจะเป็นโจรสลัดตีกระจายอะไรเงี้ย แล้วเราก็หวังว่าเราจะสเกลโจรสลัดตีกระจายเงี้ย แต่ว่าการที่ขายนี่ไปอ่ะทำให้ประสิทธิภาพในการสเกลเราอ่ะลดลงไปแบบเกินครึ่งเลยนะ การ์ดใบนี้สำคัญมากนะทุกคน เออจำไว้นะ เพราะว่าทันทีที่เราขายตัวนี้ไปปุ๊บ เราจะ roll เสียตังค์แล้ว เราจะไม่ roll ฟรีแล้ว ทุกครั้งที่ลง Elemental มันจะไม่ให้ roll ฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คือแทบจะไม่มีสถานการณ์ไหนเลยที่แบบเราจะขายตัวเนี้ย แต่ว่าผมเห็นคนขายตัวนี้กันบ่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น comp นี้ตัวนี้ห้ามขายเด็ดขาด โอเคไหมและไอตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ถ้าเกิดเราได้มาเนี่ย เราลงเสร็จถ้าเราไปเจอตัวที่ 2 มา เราถือไว้ก่อนได้เรายังไม่ต้องรีบลง เออเราไม่ต้องเสียดายแบบว่าอยากจะรีบลงรีบสเกลแล้วขายมันทิ้งอะไรเงี้ย เราถือมันไว้ก่อนแล้วเราก็พยายามเล่น Elemental ตัวอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอ triple ถ้าเราเจอ triple ปุ๊บเราค่อยเล่นตัวที่2เราก็ triple มาเป็น3ตัว ถ้าเราลงไอตัว Tavern Tempest ไปเลยเนี่ย แล้วบอร์ดเราเต็มเนี่ย เราจะโดนบังคับขายตัวที่ 2 ที่เราลงไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นถือตัวที่ 2 ไว้ก่อน จนกว่าเราจะเจอ triple แล้วเราค่อยลงตัวที่ 2 แล้วก็ค่อยซื้อ triple มา อะไรประมาณนี้ และหลังจากที่เราทำ combo นี้ติดเนี่ย มันจะทำให้เราสเกลได้มันมาก เชื่อผม ไปลองทำกันดู แล้วใครที่ไปลองแล้วมาบอกด้วยนะว่าได้ไม่ได้ยังไง แล้วก็ Key Takeaway ของ comp นี้ก็คือฟรี roll ฟรี gold ฟรี MMR มันไม่ได้มีอะไรมาก ถามว่ามันทำยากไหม มันก็ทำยากในระดับหนึ่งครับ เพราะว่ามันต้องการล็อกล็อก มันต้องการล็อกล็อกอย่างน้อยประมาณ 2 ตัวสำหรับผมนะ มันถึงจะ work แต่ถ้าทำได้ก็คือตามนี้ครับฟรี roll ฟรี gold ฟรี MMR เทียบกับ comp อื่นสไลด์นี้อาจจะไม่ได้มีสาระเท่าไหร่ แต่ก็ขำๆไปเนาะอย่าไปซีเรียส อ่ะทีนี้ไปดู comp ต่อไป comp ต่อไปก็จะเป็น comp Asterite นะครับ comp Asterite เนี่ยเป็น comp ที่ไม่ค่อยแนะนำให้เล่น แต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเล่นติดมันก็สนุกนะ เออ ก็เลยเอามาแปะให้ดูกัน ถามว่ามันเป็น comp Asterite ยังไง ในเมื่อมันไม่มี Asterite อยู่ในบอร์ดใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นได้ยังไงนะครับ อ่ะ ตัว key ของ comp เนี้ยก็คือ Asterite กับ Landlubber สองตัวเนาะ ตัวเปิดทางก็จะมีนี่ มีเชลลี่ มี Recycling แล้วก็มีไอ้นี่ผมจำชื่อมันไม่ได้ละ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ได้ถ้าในล็อบบี้นั้นไม่มีนากาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามีนากากับ Elemental เนี่ยมันจะโอเค โอกาสเจอไอ้นี่ก็จะเยอะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ช่วยได้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าช่วยยังไง ต้นเกมเนี่ยเปิดมาเหมือนเดิมเลย ก็เล่นบอร์ดไหนก็ได้ครับแต่ถ้าเป็น Elemental ก็หน้าตาประมาณนี้อันนี้ พอเข้ากลางเกมปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องมีเลยคือ Asterite 2ตัว มากกว่า 2 ตัวยิ่งดี จะมีกี่ตัวก็ได้นะ ยิ่งมากยิ่งดี หลังจากที่ได้ Asterite เนี่ย เราก็ขึ้นไปหา Landlubber หรืออาจจะ triple หา Landlubber ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ ได้ Landlubber ได้ Recycling ไอตัวนี้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยซื้อ Elemental เราจะเน้นแบบซื้อ spell ซะส่วนใหญ่ ซึ่ง spell เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะอยู่ tier 3เพื่อซื้อ เพราะ spell tier 4มันจะเริ่มแพงละ spell tier 3ลงมาเนี่ยมันจะยังถูกอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ Landlubber มาด้วยวิธีอื่น แทนที่จะอัพขึ้นไป 4 เนี่ย เราก็จะใช้ Landlubber 1ตัวแล้วก็ Asterite 2ตัวได้ไอ้พวก4 tier 4ที่เหลือเนี่ยก็ช่างมันก่อนยังไม่ต้องไปสนใจ แล้วเราก็ซื้อ spell รัวๆพยายาม spam spell ไปก่อน จนกระทั่ง ไอตัว Elemental ในร้านอ่ะมันเริ่มใหญ่ พอมันใหญ่ปุ๊บเราก็ค่อยซื้อมันมาแบก พอมันเริ่มแบกได้เราก็ up tier ขึ้นไปนะครับ พอเรา up tier ขึ้นไปเสร็จเนี่ย หลังๆสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะขาย Astralite ทิ้ง เพราะว่า Astralite มันจะตัวเล็กแหละ นอกจากว่าเราจะไปเจอ triple มันในร้านค้าแล้วตัวมันใหญ่พอที่จะอยู่ในบอร์ดได้ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่ได้สเกลแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมี Astralite ถ้าเกิดว่าไม่เจอ triple หรือ triple มาแล้วตัวมันไม่ใหญ่อะเราก็ขายทิ้งได้นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มโฟกัสที่ recycling แล้ว ถ้าเกิดเรามี Elemental เนี่ยเราลงแล้วเราก็ roll หาตัวพวกนี้ พยายาม triple ทำตัวพวกนี้ ถ้า triple ในตัวไฟได้ triple ในตัวไซโคนได้เงี้ย มันจะดีมาก เพราะว่าตัวมันจะใหญ่ สักประมาณ100 200 300อะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าเรามีเวลาในการสเกลมากแค่ไหนนะครับ และทีเด็ดเลยก็คือไอ้สองตัวนี้ เชลลี่กับฟอสลิง ถ้าฟอสลิงเนี่ย ระหว่างทางเราเล่น Elemental มามันก็ตัวใหญ่ขึ้น แล้วยังไม่พอมันบวกกับ Astralite อีกเงี้ยไอตัวนี้ก็จะตัวใหญ่มาก ถ้าเกิดเราขึ้นไปเจอspell ที่เอาไว้งับ แล้วก็โยน stat ให้เพื่อนเงี้ยที่มันกิน minion แล้วก็โยน stat ให้เพื่อนเงี้ยเราก็หาไอตัวนี้มา แล้วก็กิน หรือว่าเราจะกินตัว Elemental ตัวไหนก็ได้ เพราะตอนนั้น Elemental เราน่าจะใหญ่ทุกตัวแล้ว แต่ตัวนี้จะใหญ่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเจอตัวนี้ก็กินตัวนี้ ส่วนเชลลี่ก็หลักการเดียวกันเนาะไอ้นี่ buff stat ให้เพื่อนตาม stat ของ minion ในร้านที่เราเลือกใช่ไหม ถ้าเราเจอ Elemental เราก็ใช้เชลลี่ยิงเพิ่มมาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น late game comp มันก็เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ เราต้องการ Divine Shield เราต้องการไอตัวตีตายและตีตัวข้างๆอะไรเงี้ย พวกนี้จะเรียกว่า Premium Unit เราก็จะใช้พวกนี้ในการแบกนะครับ เล่นยากแต่ว่าถ้าทำติดได้ก็สนุกนะ ถ้าเราไม่ได้ Astralite มาเร็วอะแบบ turn 4 turn 5ต้องมี Astralite แล้วอะสำหรับผมนะ ถ้าไม่ได้ช่วงนั้นนะคือเราสเกลไม่ทันแหละ เพราะว่าเกมมันไปค่อนข้างเร็ว ส่วนเทคนิคที่จะเอามาฝากก็คือ ถ้าเรามีนากาอยู่ในล็อบบี้เนี่ย เราใช้ไอตัวเนี้ยคู่กับไลแลก Reborn Lilac มันก็จะปั๊ม spell ให้เราได้ ซึ่ง spell tier 2เนี่ยมันดีหลายอันเลย มีให้ทอง2-3ใบใช่ไหม แล้วที่เหลือก็ให้เป็นแบบ Elemental อย่างเงี้ย Shape Choice อย่างเงี้ย ถ้าล็อบบี้นั้นมีสัตว์มีนากาอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้ combo นี้ได้แต่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ถ้าเราไปมีแบรนด์หรือไปมีนี่มาจากไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ก็เอามาเล่นคู่กับไอ้นี่ได้ แต่ส่วนใหญ่น่าจะไม่แหละ เพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้ up tier ขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ตอนที่เรา up tier ขึ้นไปสูงแล้ว คือตอนที่ Elemental เราโตแล้วนะครับ แต่นี่เอามาไว้เผื่อแบบเผื่อเราเป็น test เผื่อเราเป็นแบรนด์เผื่อเราเป็นอะไรเงี้ยฮีโร่ที่สามารถเข้าถึงในพวกนี้ได้แล้วกัน ส่วนข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยๆสำหรับมือใหม่ก็คือว่า Astralite เนี่ยบางคนมองว่าเอ้ยมันมีตัว 2 ตัวคือพอแล้วอะไรเงี้ยไปเจอตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ไม่อยากซื้อแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้นะ คือไอตัวเนี้ย มีกี่ตัวยิ่งดีซื้อไป ตอนแรกอะมีเท่าไหร่ก็ซื้อเข้าไป แล้วก็ Land Lubber นี้ก็ไม่ควรทิ้ง ซื้อไว้ คือ 2 ตัวเนี้ยเราจะทิ้งก็ต่อเมื่อเราสเกลจบแล้วนะครับ ส่วน Key Takeaway ของ comp นี้ก็คือว่า ผมน่าจะพูดไปแล้วเนาะ มันต้องการ Early Scale อย่างมาก หมายความว่าถ้าเราไม่ได้ Aetheryte มาแรกๆอะ่ะ ถ้าไม่ได้ Aetheryte 2ตัวหรือไม่ได้ Golden Aetheryte อย่างเงี้ย ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเนาะ turn 4 turn 5 turn 6เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าหลัง turn นี้ไปแล้วคือไม่ควรเล่นแหละ แล้วก็ comp นี้เป็น comp ที่ต้องการทองเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราสามารถปั๊มทองได้ผ่าน spell tier 2ไม่ว่าจะเป็น ไอ้น้ำมันใช่ไหมหรือว่าเป็น careful investment อะไรเงี้ย ปั๊มได้ยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะว่าจำนวนเงินที่เยอะจะทำให้ comp นี้ scale ไปได้ไกล เพราะเราไม่ได้อัพ tier เราจะอยู่แค่ tier 3แล้วซื้อแต่ spell ยังไงลองเอาไปเล่นกันดู ผมก็ชอบเล่นนะสนุกดี เพราะว่ามันมีเชลลี่มาไง พอมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย ตัวในร้านสัก100เราเอาเชลลี่ขโมย stat มา100เงี้ยเวลามันได้ใส่ตัวที่เราต้องการอ่ะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเติมเต็มมาก วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสอง comp เอามาฝากกัน ยังไงลองเอาไปเล่นกันดู แล้วก็กลับมา feedback ด้วยนะ เออเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดติดตามกดอะไรก็กดไปนะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพนะครับ